อยากเบ่งกินเด้
เด็กๆมารวมตัวกันทำอะไร น้องเบิร์ดสบายดี หันหน้ามา เป็นยังเกาะหันมานะเม อยากกินนกเอี้ยง <laughs> กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีอ่ะปะลุงสบายดีเบิร์ดสมองสบอนสบายดีเบิร์ดสุกุสุคน เปิดคลิปมามื้อนี้ เด็กๆเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาพบมาพอกับช่องสาวหล้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง
แม่นั่งกับมอเตี้ย
ยังแต่หมอเตี้ยหมอเตี้ยไปยังหมอเตี้ยว่าสบายดี เหตุที่เด็กๆมารวมตัวกันก็คือ ไปตัดไม้ไผ่บ้านมาลำหนึ่ง <laughs> ไปตัดไม้ไผ่บ้านมาลำหนึ่งก็เลยมารวมตัวกันสิเห็นยังพี่น้อง เด็กๆอยากกินบังคลามมาสั่น ตัดไม้ไผ่บ้านมาลำหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิพา พี่พาน้องมาเฮ็ดบังคลามกินกับเด็กๆ แต่ ขั้นแรกเฮาก็สิไป เอาผีแล้วบังที่สองที่สามลงมาผีมีหูอยู่สองมึง
แม่ แม่
หึ
พ่อบอกเกลือนี่ อุบล
เฮ็ดแต่กันลูก
อีนาง
เอานี่เอา
มา
บังจางก็มี
โอ้ย ไปสิตัดลงไปวิน
เขาจะเอาบังทำนิ้วก้อยนี่แหละ คู่มันน่ะ
แม่เบิดเลยเขาบ่ได้
เขาหมากมันยำปกปกปก
เอาลายลายล้มเขาไปเลยดิ โอ้ย
ใส่เต็มเลย
พอแล้วกัน พอแล้วเมียนถ่ายบัดเผา
มาจอก
เอา
ละ
มาเมียนบัดนี้ มาจักหน่อยไปหาฟืน ประมาณ 30-40 นาทีนี่กะ
เต็มเลยดิ
เผื่อมันบอกๆลงอีก โอ้ บ่ได้เต็มง่ายบ่ได้ มันก็จะเต็มกระบัง พุ่นละมันยังเต็ม
ไปเอา มีเห็ดดีๆตกเบิด มันต้องไปฆ่า
ข้าวหลามสูตรบ่ใส่หยัง
เห็ดมันตกเบิด
หลามข้าวกินแล้วล่ะ บ่มีกะทิน้ำตาล
ไป
นี่
เบิดนี่น้ำใสสะอาดดี ตาบะฮะ มันสิลงนะมึงน่ะ
หาย หายใส่มันเต็มบ่กูบังลูก ข้าวจังสิใน ข้าวเฮาบ่ได้มาเมีย มาข้าวซะก่อนจักหน่อย ไปหาฟืนมาบัด
น้ำใสสะอาด
ดังไฟมันเป็นถ่าน
ยังบ่ลงไปเลย
จังเผา ไปเอาเคียงเด้อ เคียงเฮาอยู่เฮือนแม่ทอง
เอามาเลยนะ
ไป เผาใส่เคียง
คือบ่ใส่เคียง
<laughs> เผาใส่เคียงบ่
สุกเลย ดังไฟ
พากันขึ้นมายังต้นไม้ลงมาแม่
เต็มเลยแม่เอ้ย
เออ เต็มกระตั้งแม่น ไปหาฟืนจักหน่อยยังมา
เต็มเลย
เออ มันไหนจักหน่อยจังเผา
มันเหี่ยเบิด มันสิบ่เต็มเลย
ในเวลา
คำคือคำหวาน
ในเวลาที่เขาบังขลาม หาใบตองมาปิด ปากมันก่อน ปิดปากให้กันกิน
โอ้ย ผมคือคำหวาน
คำหวานคือสม
มันกินแต่แม่มันสม
คำตัวคำกี่ตัวบ่ เอาแบบใดว่าเอาใส่ข้างนอกหรือข้างในวะ
ข้างใน แต่ใบตอง
เดี๋ยวขับไปหาใหม่มา อะไรวะ ไปหาใหม่มาเขี่ยถ่านออกมาใส่เอาอะไร
เอาเลย
เมื่อนั้นบินไปหาผมกูเกี่ยวเขาอยู่ต้นขาม
เฮ้ย
ต้นขามอยู่ สิจับ มันบินมา
เดี๋ยวไปหาใหม่มาเขี่ยถ่าน
แล้วงกไผ่
นกกระบอย
อันนี้นะ
โอ้ย โอ้ยมันเหมือนอากาศหนาวได้นี่ อากาศร้อนแหน่นี่หรือยา
มันเข้ม มันเกลือ อมก่อนเกลือ
เบิ่นสบายดีปะลุงนะแม่
สบายดีพี่นั่งสบายดีป่ะดู
มาถากินบักขลามนะน้องเบิ่นเด้อ สิได้กินอยู่บ่บุ สิได้กินอยู่บ่บุบักขลาม
ไม่ละ เอาคอบังหนึ่งเนาะ
สิเลือก
กูจะไปเห็นมัน
บังพิษกับพิษเด้อ
อ้าว บ่ผิดกัน
<laughs>
แตก
เอาโลดนะ
มันละเผา
บังพิษก็พิษบังถือก็ถือ
หากินแล้วนะไหนก็สิได้กิน
บังหวานก็หวานบังเข้มก็เข้ม
เอาที่เมื่อ บ่ ให้ขี่รถไป
จัก
แล้วต่อ
น้องเบิร์ดมีไปนั่งใกล้ลูกมันฮ้อน
เจ้าบ่ไป
อาการเอาขุกไปเมียนลูก เดี๋ยว
ใกล้
เอาตรง
ไกล
เคลียร์ไพ่ก่อน เพราะตอนนี้ไพ่เขาดับหมดแล้วข้างนอก
ไป
ไหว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 
น้ำตรงบูนโดนโน่
มาเล่นไพ่มามามา
ที่ไม่อื่น
มาเล่นก็ได้ ขึ้นเบิดแหละมันสิชุบก่อน มันดับหมดแหละ
ยังมุ้ยผ่า
ดังไฟเสียทางนอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็รอต่อไปนะพี่น้อง
มาแดง
กูนี่คงไปเยื่องแบบเป็ดกับเป็ด
บังกะลามสูตร ของเฮาบ่ได้ใส่อิหยังเลยพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดข้าวหลามเพียวๆเลย คือแบบข้าวสดๆบ่ได้ใส่กะทิน้ำตาลเลยเนาะ เฮามักแบบนี้ <laughs> ก็เลยเฮ็ดแบบนี้แต่ผู้สิพลิกบังข้าวหลามก็นั่งซะดิบดีเลยพี่น้องเอ้ย
ไกลด้วย
บรรยากาศข้างเฮือนเฮาพี่น้อง เดี๋ยว
ไกลด้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดมา โอ้ย
นะ
<laughs> เดี๋ยวมานั่งข้างเฮือนน้องเบิ้ลเผาพริกเด้อบังข้าวหลาม
เล่นเสร็จหมดแล้วกูเล่น
บรรยากาศทางหน้าบ้านหัวเฮือนเฮาแคมทาง มีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ต้นคูนแล้วก็ต้นหมากซิดาหมากเขียบเนาะ ต้นดอกแคพี่น้อง ทางนั้นรอบังข้าวหลามทางนี้ มาเบิ่งเด็กๆเล่นพี่น้อง ป้าน้องกันจะมาขีดแห้งเถอะเล่นยังกันน่ะนี่
ไม่ได้เอาเยอะ
เล่นไม้หมึกเด้อเล่นไม้หมึกดอ จักทางอื่นเอิ้นอะไร แต่บ้านเฮาเอิ้นแบบนี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งน้องสลายกับน้องการสองคนเล่นเล่นแล้วก็มีการอู่ได้จักไม้อู่
สี่ 30 แล้วล่ะ 35
มันเบายังไหวอยู่
เลยตายเลย นี่เด้อ
นี่ดิ ไม้หนึ่งได้อยู่บ่ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นแบบ เอิ้นว่าแนวใดอันนี้ ตีหัวปลาข่อ ตีหัวปลาข่อ แต่ตีหัวไม้ ตีหัวไม้ ตีหัวปลาข่อ เบิ้ลอย่าหลิ้นไผ ทางนั้นหลิ้นไผควันกุ้มอยู่ โว้ว โว้ว โว้ว
จะมาจืดพิลึกแท้อันนี้นะ จืดนิดโค้งไปเลย
โอ้ ตีอันแล้วก็นับ นับมาเอาจักไม้ก็อู่นะ
30
30 ไม้ ได้ 30 ไม้แล้วก็อู่ ตอนน่ะกันอู่จนไปสิเป็นลม
ได้เก้า
ตาย <laughs> แกงมาถึงถือว่าตายพี่น้องเอ้ย วันนี้ที่สลายหลิ้น ที่น้องกันเป็นคนหับ คันหับได้ก็ตาย หับลูกได้ก็ตาย อ้าว บ่ได้ <laughs> แกงมาถือก็ตาย โว้ย บ่ถืก
มันเหลืองเนาะ เจ็ดนิด ลูกหัวมันบ่ได้เกิดเด้อเจ้า เรื่องจะฟ้องเลยนะ
เอ้า สลายได้จักไม้แล้ว
สาม สี่
สลายตีหัวปลาข่อพี่น้อง มาลุ้นนำกัน สลายสิตีถืกอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวมาแต่เบิ่งเล่นไพ่ไหมบังข้าวหลามมาแล้วบ่จักเนาะ น้องเบิ้ลเป็นผู้เผาบังข้าวหลาม เอ้า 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 โอ้ย กันสิได้อู่บ่ดีแล้ว ไกลแท้ๆ <laughs> จะนอนหัวผมพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วกันเอ้ย ยังอีกสามสี่ไม้หนึ่งกันก็ได้อู่ จะล่าสิบ่ตายก่อนบ่ เอาเบิ่ง โอ้ย บ่ถืก กันได้อู่บัดนี้แหละ เอา เข้ากองไฟซะเนาะ เอ้า สลายบ่เห็นบาด ตายบัดนี้
เขาบ่ให้ไปไกลนะ
แน่ ตายค่ะ นี่ ไปเบิ่งบั้งข้าวหลามก่อนพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้เบิดเลย <laughs> ปิ้งแต่เว็นๆ จนค่ำยังบ่ได้กินบ่ลูก
ไปนะวิน
ไฟไหม้เบิดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวว่าเราเขาออก ดึงออก ดึงออกมา
วิน
จะได้กินเลยแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง